ตัวละครเอก มินาหญิงสาวจากศตวรรษที่ 21 เธอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านไหนเป็นพิเศษแต่เป็นเป็ดขนานแท้คือรู้รอบด้านแต่ไม่ลึกซึ้งความรู้ของเธอมาจากการดูคลิปไลฟ์แฮกอ่านกระทู้ในอินเทอร์เน็ตและเสพสื่อบันเทิงทุกรูปแบบเธอฉลาดแกมโกงและมองโลกตามความเป็นจริง บทที่ 1 เกลือ ไม่ลับฉบับไลฟ์แฮกเกอร์ มินาสะดุ้งตื่นขึ้นมาในร่างของเด็กสาวอายุ 14 ในยุคที่ดูเหมือนจะเป็นจักรวรรดิโรมันตอนต้นหรือศตวรรษที่ 4 เสียงไร้อารมณ์ดังขึ้นในหัวของเธอยินดีต้อนรับสู่ระบบช่วยเหลือการเอาชีวิตรอดในต่างโลก ภารกิจแรกสร้างรายได้10 เหรียญเงินภายใน 3 วัน มินาถอนหายใจนี่มันพล็อตนิยายทะลุมิติเกรดบีที่อ่านเจอในเว็บชัดๆเธอสบถในใจก่อนจะพูดกับเสียงในหัวว่าไม่ละขอบคุณฉันจัดการเองได้เธอปฏิเสธระบบที่หยิบยื่นมาให้ทันทีเพราะเธอรู้ดีว่าของฟรีไม่มีในโลกและเธอไม่ต้องการถูกใครชี้นำเมื่อสำรวจรอบตัวและตลาดในเมืองเธอพบว่าอาหารที่นี่รสชาติจืดชืดและเกลือที่ใช้ก็เป็นเกลือสินเธาว์สีตุ่นๆมีสิ่งเจือปนมากมายทันใดนั้นความทรงจำเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ 10 Survival Hacks ที่คุณทำได้เองที่บ้านก็แวบเข้ามาในหัวของเธอหนึ่งในนั้นคือวิธีการทำเกลือให้บริสุทธิ์ด้วยวิธีง่ายๆ เจอช่องทางทำกินแล้วเธอยิ้มอย่างมีเลสไน แต่ด้วยร่างกายที่ผอมบางและดูเป็นเด็กเกินไปคงไม่มีใครเชื่อถือเธอมินาจึงใช้เวลา1 วันสร้างอุปกรณ์เสริมง่ายๆเธอหาเศษไม้มาทำเป็นรองเท้าส้นตึกแบบโบราณซ่อนไว้ใต้กระโปรงยาวกรอมเท้าทำให้เธอดูสูงขึ้นและมีอายุมากกว่าความเป็นจริง จากนั้นปฏิบัติการป่วนตลาดเกลือก็เริ่มต้นขึ้น เธอเดินเข้าไปในร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองด้วยท่าทีสุขุมเกินวัยและประกาศกับเจ้าของร้านท่านเจ้าของร้านเกลือของท่าน มันยังไม่ดีพอ ข้ารู้วิธีเปลี่ยนมันให้ขาวบริสุทธิ์ราวกับไข่มุก เจ้าของร้านมองเธอด้วยสายตาดูแคลนแต่ความมั่นใจของมินาทำให้เขานึกสนุกและอยากจะลองดีไหนลองทำให้ดูสิ ถ้าทำได้ข้าจะให้รางวัล มินาลงมือสาธิตทันทีเธอขอเพียงหม้อดินน้ำสะอาดและผ้าเนื้อดีหนึ่งผืนเธอนำเกลือสีตุ่นไปละลายน้ำกรองผ่านผ้าหลายชั้นเพื่อเอาเศษดินและสิ่งสกปรกออกก่อนจะนำน้ำเกลือใสไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนน้ำระเหยออกไปหมดเหลือไว้เพียงผลึกเกลือสีขาวละเอียดเป็นประกาย ดวงตาของเจ้าของร้านเบิกกว้างด้วยความตะลึงเขาไม่เคยเห็นเกลือที่ขาวสะอาดเช่นนี้มาก่อนนี่มันอัศจรรย์เขาอุทานก่อนจะกระซิบถามอย่างตื่นเต้นนี่คือเคล็ดลับอะไรกัน เคล็ดลับประจำตระกูลมินาโกหกหน้าตายข้าจะขายความรู้นี้ให้ท่าน ในราคาสูงลิ่ว หลังจากต่อรองราคากันพักใหญ่ในที่สุดเธอก็ได้เงินก้อนโตมาเจ้าของร้านกำหมัดแน่นด้วยความดีใจต่อไปนี้ร้านของข้าจะผูกขาดเกลือขาวแต่เพียงผู้เดียวข้าจะรวย เขาคิดเช่นนั้นจนกระทั่ง1 ชั่วโมงต่อมาที่มีนาเพิ่งจะเดินออกจากร้านอาหารของคู่แข่งตลอดกาลของเขาพร้อมกับถุงเงินที่หนักอึ้งไม่แพ้กัน เธอทำแบบนี้กับร้านอาหารและพ่อค้าผู้มั่งคั่งทุกรายในเมืองทุกคนต่างคิดว่าตัวเองได้ซื้อเคล็ดลับสุดยอดที่จะทำให้ตนเองเหนือกว่าคู่แข่งโดยไม่รู้เลยว่าเคล็ดลับนี้ได้กลายเป็นความลับสาธารณะไปเรียบร้อยแล้ว ค่ำคืนนั้นมีนานั่งนับเหรียญเงินหลายพันเหรียญในห้องเช่าเล็กๆของเธอบทเรียนแรกในศตวรรษที่ 4 คนเรายอมจ่ายไม่อั้นเพื่อทางลัดที่คิดว่ามีแค่ตัวเองที่รู้เธอยิ้มอย่างพอใจเงินทุนก้อนนี้คือจุดเริ่มต้นอิสรภาพของเธอและเป็นเชื้อไฟชั้นดีที่จะใช้ก่อความวุ่นวายครั้งต่อไปในโลกใบใหม่นี้